สวัสดีสุมเจ้า สวัสดีนะนะที่ชื่นชอบลงไหลในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยครับ กับค่อย น้าหนุ่มเนาะ จากช่อง KSP Channel นะครับ วันนี้มากับทีมงานเช่นเคยครับอ้าวทีมงาน เสียงหน่อยเร็ว <laughs> โอเคครับวันนี้ หมายเดิมทริปนะแจ้เมื่อห้าหกเดือนก่อนครับ รอบที่แล้วมาแห้วแต่วันนี้เราจะมาเอาคืนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาชมกันวันนี้ไปดูครับสับให้ตาเหลือกตาลานใครดูนะ โอเค เดี๋ยวไปดูผลงานกันว่ามันจะมีมากน้อยเพียงใดเนาะ โอเคครับไปรอชม จัดการเลย พร้อมจ้า หายแล้ว แม่ตุ้นไม่ถึง อีตอนตั้งอ่ะอีตอนตกทำไมมันไม่เหมือนกันวะเนี่ย คนละม้วนเลยปะ มันคนละม้วนเลย อีตอนตั้งไว้เนี่ยโอ้โหทุ่นสวยงามอ่ะ โอ้เหยื่อเอาไป เหยื่อไม่ทันตั้งนี้แล้วเข้าตรงนี้แล้ว เฮ้ยเป็นไง ไข่แตกมาแล้วไข่แตกเว้ย โอ้โห เอาอยู่ตั้งนาน จะได้ หลายกับพี่จริงๆเลยคิดเลย ที่ไม่แดกให้ด้วยแดกเยอะอีก จัดไปครับพี่น้อง ลูกฉันต้องได้กินปลา ได้ตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่ง
เพราะวันอาทิตย์แล้วมีเหยื่อปลอมฝั่งหนูโดนกระพงนั้นเลย
แม่งเฮ้ยเกิดตอนไหนวะ เฮ้ยตัวที่สอง โอเค
ฮะ
ตัวที่สอง
บ้าเขาวัด
จริงๆนั่นน่ะสิ
ข้างหน้าเขาวัดกันบานแล้วนะ เฮ้ย พูดจริงพูดเล่น
เอาว่าได้ปลาตัวละหกร้อยเลย
ไม่ค่อยเข้าหรอ
ไม่ค่อยเข้าตรงนี้
โอ้ไปตกอะไรไกลขนาดนั้นข้างหน้าตกแต่ครั้งเอง
เงียบเลยอ่ะ เก็บไปยี่ตก อาจจะไม่รู้ก็เยี่ยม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  ไม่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 ปล่อยไม่ปล่อย
โอ้ยยี่ตกแน่นอน
ไม่ปล่อย
ยี่ตก
ลงแล้ว
บอกเลยว่าไม่ปล่อย
อะไรถ้ามันเข้าแล้วนะ
นี่ว่าแล้วให้ปลาไม่เข้า ไม่ปล่อยเซฟไม่มีครับ หัวหน้ามาด้วย ทิ้งไม่ได้
ก็จริงอยู่นี่ เล่นนะ
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
อะไรยี่ตกแล้ว
ตกอีกแล้วสิ โอ้ย คนนี้ใหญ่ที่ใหญ่ว้ายว้าย
วันนี้ใหญ่ นกเบายี่ตกแน่นอน ตีอยู่ตรงหน้าเราเต็มเลยอะ ใช่เปล่าอ๋อมันใหญ่ ว่าแล้วตกยี่เก้าโอ้ย ไกลมันลึก ไกลมันลึกนะไกลๆท่านต้องมีสามเมตรแล้วนะ สามเมตรสี่เมตรแล้วนั่นน่ะ
ตีตะกร้อเหรอเนี่ย ไม่ได้โอ้ยมาแล้วเนี่ย โอ้ย ใหญ่ใหญ่โอ้ย
เป็นโอ้นินใหญ่
โอ้ย ว่าทำไมไอ้หากินตั้งนานแล้วล่ะมันยึกยิกยึกยิกอยู่ โอ้ย เป็นโล จริง โอ้ยโอ้ยตกเนี่ย โอ้โห โอ้ย เอาเลยครับ ไอ้ห่านี่กระโดดกระโดดเอ้ย ยังยังไม่ช่วยอีก
นี่แหละว่า เดาใจยากตกลงอยู่ตรงกลางหรืออยู่
นิ่มนิ่ม อ่าแล้วกูจะตกไปทำอะไรวะเนี่ยกลางมาเยอะ
สายตึงอยู่แล้วก็ว่าทำไมเขาไม่ว่าเขาเอามือไปจับฉันเฉยๆ
ตก มันมันไม่เห็นนะมันใช่หรือเปล่าสายมันตึงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นั่นน่ะไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
มันแน่โอ้โหไปไหนล่ะปลาดึงขึ้นอย่างนั้นถามไปไหนล่ะ
ไม่รู้
เออ เก็บหลิวไหม
ตกไม่เป็น
เก็บหลิวไหม
เกมนิ้ว เกมนี้แล้วรู้แล้ว
โอ้โหมันดึงขึ้นสายตึงจับเขาเห็นแล้วก็ทำไมเขาไม่วัดวะ โอ้โห ตายแล้วแล้วบอกเปิดร้านอุปกรณ์ตกปลา
อุ๊ย
เอาโอ้โอ้โอ้
ผ้าไม่มีด้วย
เอา
ผ้ารอบที่แล้วก็ไม่อ้วนก็เอา โอ้ ไม่ไม่ได้มาสายนี้อ่ะ มาสายหลิว
มันแน่น อย่าไม่หรอก
ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไม่กินหรอก